นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจเพิ่นลองให้ผู้ต้องหานะครับทำการสะเดาะกุญแจ เฮามาเบิ่งว่าเขาใช้วิธีการจั่งใด คลิปนี้จะเป็นการเตือนหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้เจ้าของบ้านได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าเขาสามารถที่จะสะเดาะแม่กุญแจแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งบ่ได้ใช้เหล็กอิหยังเลยนะครับ เฮามาเบิ่งวิธีการของเขาคือเขาใช้สายเหมือนเข็มขัดนะครับ เขามาคล้องที่แม่กุญแจ จากนั้นกะจัดระเบียบเพื่อที่จะทำการสะเดาะกุญแจนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าเขาจะเอาเข็มขัดหรือว่าสายนั่นมาไว้ตรงกลางของแม่กุญแจ จากนั้นก็ทำเป็นบ่วงแล้วก็ขึ้นเหยียบนะครับ รอเบิ่งดีๆนะครับว่าเขาจะเฮ็ดได้บ่ ขึ้นเหยียบแล้วครับ ตอนนี้เหยียบแล้วครับ ดังแก๊กนิดนึง จากนั้นเฮาไปเบิ่งผลงานนะครับ เดี๋ยวพี่ตำรวจเพิ่นจะเอาให้เบิ่งว่าออกหรือบ่ออกนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่านะครับ แม่กุญแจนั่นออกนะครับ ซึ่งก็เป็นการสะเดาะกุญแจแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเฮาเป็นเจ้าของบ้าน เฮาต้องระมัดระวังนะครับ ว่าเขาใช้วิธีการนี้นะครับ